แฟนอ่ะ คนเราเป็นแฟนกันคือมันสนิทกันจนมากกว่าแบบว่า สนิทมากกว่าคำว่าเพื่อนอ่ะ ก็คือแฟนผัวเมียคือนอนแบบป้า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  ค่อยๆปล่อยแล้วก็กดคันเร่ง โอ้ยมึงกดเบาๆดิเชีย
อุ้ยเบาๆ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องบอม
OMG V2 ครับผม
ไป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 วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์รายการที่รัก
สอนแฟนขับรถ เดี๋ยวเราจะสอนเธอขับรถ
ไม่ใช่ <laughs> เราจะสอนเธอขับรถ
อ้าวเหรอ
เธอขับรถเป็นครั้งแรกไหม
ใช่
เธอเคยขับรถที่ไหนมาก่อนไหม
เคยขับแต่เป็นเกียร์ออโต้
อันนี้เป็นเกียร์
กระปุก
แล้วมันยากนะเว้ย
ไม่เคย จริงปะ
และรถเราเป็นรถแต่งด้วยเนี่ยเธอฟังเสียงท่อดิ
จะรอดไหมเนี่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปที่เราจะหัดขับรถกันดีกว่าเนอะ
ใช่
ไปยืมสถานที่เขานะครับเป็นวัดราชบุหลวงนะครับทุกคน เธอว่าวันนี้เราจะรอดกันไหมเราสองคนเนี่ย
รอดดีต้องรอด
ถ้าไม่รอดอ่ะ
ไม่รอดก็ต้องรอด
<laughs> คืออย่างนี้ทุกคนไอรายการนี้มันเป็นรายการพิเศษเนอะมันเป็นรายการสอนแฟนขับรถเนอะ
เหรอ ใช่
ไปออกนอกสถานที่มั่ง ก็อยากลองทำคลิปในรถดูบ้างแหละว่ามันจะเป็นยังไงเนอะไม่รู้ว่าจะโอเคจะเฟี้ยวหรือเปล่ามุมกล้องเนี่ยแปลกๆหน่อยเนาะ ที่รักว่าไอ้คำที่เขาบอกว่าแฟนกันอะเขาห้ามสอนกันขับรถที่รักว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม
ไม่จริงหรอกมาแล้วแต่คน
สอนแล้วแบบมันจะทะเลาะกันตีกันเพราะว่าแฟนอะคนเราเป็นแฟนกันคือมันสนิทกันจนมากกว่าแบบว่าสนิทมากกว่าคำว่าเพื่อนอะก็คือแฟนผัวเมียคือนอนแบบป้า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 
ทะเลาะกันอะไรเงี้ย
คนเราอะเขาไม่ให้แฟนกันสอนขับรถถ้าสอนแล้วมันจะทะเลาะกันแต่คู่เราอะจะแบบว่าสอนแล้วไม่ทะเลาะกัน
ใช่
จะพยายามทำให้ได้คือพี่ก็ไม่ค่อยนักเลงกับแฟนหรอกแต่ถ้ามันเถียงพี่ก็จะตบอะทุกคนเนี่ยเรามาถึงวัดแล้วนะครับณวัดราชหลวงแห่งนี้นะครับผม
เลย
ถ้าไม่ดีก็ขึ้นเมนเลยมึงอะ
แล้ว เราต้องเตรียมตัวไอ้นี่หาตังค์สร้างกำแพงวัดอุ้ยบอมไอ้สัส
นี่การดิฟวู้ โอ้ยเนี่ยไม่ทันเริ่มเลยมึงเอากูแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าขับดีๆอ่ะขับที่อะไรอย่างเงี้ยเลย
นี่เธอเคยขับแบบ The Fast เปล่า
เออไม่ต้องไม่ต้องเนี่ยไอ้สัตว์
เนี่ย
เนี่ยบอมไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าที่รักโอ๊ยโอ๊ยเนี่ยมึงเอากูแล้วเนี่ย
โมโหนะ
เอายังเนี่ยเดี๋ยวเราอธิบายเบื้องต้นก่อนก่อนอื่นเธอต้องขยับมานั่งฝั่งนี้
เออรู้แล้วกูข้ามแล้วไม่ขยับ
รถกูรถซิ่งด้วยและขับรถที่จะต้องแอคสะพายกระเป๋าด้วยเพื่อ
อ่ะลืม
อันนี้ถ้าขับก่อนเธอขับกระชับไหมต้องเลื่อนเบาะเข้าไปไหม
อืม ต้องใครเลื่อนเพราะขาสั้น
เลื่อนไม่ได้
อ้าว
รางมันพัง
แล้วมึงจะพูดเพื่อ
หยอกหยอกเลื่อนได้แต่มันเธอต้องลุกอ่ะ
เออ อ่ะต้องลุกเหรอ
แต่เธอแบบนี้เธอขับได้ไหม
ได้นี้ก็ได้
ขับได้โอเคเริ่มจากขั้นตอนพื้นฐานเลย
อุ้ยกลัว
ขับรถเกียร์กระปุกต้องเข้าเกียร์เป็น
เออ ต้องเอาเกียร์เป็น
มันจะมีเนี่ยบอกเกียร์เนี่ย
หนึ่งคือข้างบน
หนึ่งคือดันมาซ้ายสุดแล้วก็ขึ้นไปข้างหน้าแต่ถ้าจะเข้าเกียร์เราต้องเหยียบคลัตช์ด้วย
อ้าว จริงป่ะ
มันจะมีขวาสุดจะเป็นคันเร่งตรงกลางจะเป็นเบรก
อ่า
ซ้ายสุดจะเป็นเหยียบคลัตช์
อืม
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าเกียร์กันเลยดีกว่า
เออ
นี่เข้าตรงนี้เกียร์เข้าตรงนี้
กูโยกพัง
ก่อนจะเข้าเกียร์เธอต้องเหยียบคลัตช์ก่อน
เหยียบคลัตช์
เท้าซ้ายเหยียบคลัตช์
ให้สุดเลยวะ
เธอถอดรองเท้าดีกว่ามั้งเราเสียวอะเอารองเท้าไว้ฝั่งนี้อันตรายเขาห้ามเวลาถอดรองเท้าอ่ะเขาห้ามเอาไว้เพราะมันจะไปขัดแบบบงเบรกได้
อ๋อเออถอนเท้า
เท้าขวา
เท้าขวา
คือเหยียบคันเร่งกับเบรก
เออรู้อ๋อเอาไว้เหยียบคันเร่งกับเบรก
เท้าซ้ายคือไว้เหยียบคลัตช์อย่างเดียว
ไว้เหยียบคลัตช์อย่างเดียว
เท้าซ้ายคือซ้ายจะอยู่คลัตช์อย่างเดียว
ถ้าเราเอาเกียร์เดียวไม่เปลี่ยนเกียร์ได้ปะ
ต้องเปลี่ยนเพราะว่ารถคันนี้มันเป็นรถซิ่งวิ่ง 200 <laughs> มันต้องเปลี่ยนเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนอ่ะรถมันจะเด้าดึกดึกดึกรถมันเจ้าของอ่ะ
รู้จริงปะ
<laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์เหยียบสุด
เหยียบเข้าไป
เหยียบให้สุด
เหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไปดิเหยียบอีก
เหยียบแล้วเหยียบแล้วเนี่ย จริงปะ
ต้องเหยียบให้สุดแบบนี้
อ๋อสุดนี้
งั้นต้องขยับเบาะแล้วล่ะ
เออขาสั้นจัด
เดี๋ยวลงมาขยับเบาะโอ้โหวุ่นวายชิบหายชีวิต
A few moments later.
ท่านั่งที่ถูกต้องต้องมือซ้ายจับเกียร์
เข้าเกียร์ อ๋อจับนี่
แล้วเหยียบให้สุดแล้วก็เข้าเกียร์หนึ่งก็นี่ปึ๊บ
เบาๆนะ
เอาเบรกลงเอาเบรกลงก่อนปึ๊บ
แล้วก็ อันนี้ต้องเหยียบอยู่ปะ
ต้องเหยียบอยู่ดิ
อ๋อเหยียบอยู่ไง
ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย
ค่อยๆปล่อยนะ
ค่อยๆปล่อย
ค่อยๆปล่อยเหี้ยกลัว ปล่อยแล้ว
แล้วรถมันจะไหลปะโอ้ยเอ้ยมันก็ต้องค่อยๆลิ้นดิที่รัก
แล้วไงต่อ
เหยียบคลัตช์มาสตาร์ทใหม่สตาร์ทรถ
คลัตช์เนี่ยเหรอต้องเหยียบคลัตช์ด้วย
ไม่ต้องเหยียบแล้วอันนี้เป็นเกียร์ว่างแล้วคือก่อนสตาร์ทรถอ่ะมันต้องเป็นเกียร์ว่างทุกรอบ
อ๋อนึกออกแล้วค่อยๆปล่อยแล้วก็เหยียบมัน
เหมือนขับ MSX อ่ะ
อ๋อรู้แล้วเวลาปล่อยรถมันก็ต้องมันไปอยู่ดีเหรอ
รถมันต้องเดินหน้าพอรถเดินหน้าเธอก็ต้องแตะคันเร่งนิดๆเข้าใจปะ
แล้วก็ อ๋อเพื่อให้มันแบบไม่ดับ อ๋อเออกูฉลาดละ
โง่อีควายโง่
กลัวมันพุ่งอ่ะที่รักเราต้องเหยียบเบาๆใช่ไหมเหยียบคลัตช์เหยียบคันเร่ง
เนี่ยเข้าเกียร์เข้าเกียร์
โอ๊ยกลัว
เข้าเกียร์สี่
จะเข้าไงนะเมื่อกี้อันนี้
ดันมาซ้ายสุดแล้วก็ไปข้างกดไปข้างหน้า
ข้างหน้า
นี่คือเกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งดูไงมันขึ้นยัง
มันไม่มีมันความสัมผัส
เอาไง <laughs> แล้วก็ค่อยปล่อย
ค่อยๆปล่อยแล้วก็กดคันเร่งโอ้ยมึงกดเบาๆดิเชียว
อุ้ยเบาๆ
นั่นแหละนั่นแหละค่อยๆแบบได้แล้วได้แล้ว ค่อยๆแล้วก็เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์ไหน
เหยียบคลัตช์นั่นแหละควายแล้วก็เข้าเกียร์สองเข้าเกียร์สองนี่แล้วค่อยๆปล่อยมึงเข้าเกียร์สองอันนี้นี่คือเกียร์สอง
อ๋อเหยียบ เออ
แล้วค่อยๆปล่อย
ค่อยๆปล่อยแล้วก็ค่อยเหยียบ
เฮ้ยมึงอย่าเหยียบแรงดิ
เฮ้ยเบาๆก่อน เนี่ยเบา
เบาแล้วก็อันกลางคือเบรก ทีนี้เหยียบคลัตช์
เบรก
เวลาจะเบรกก็เหยียบคลัตช์ด้วยเหยียบคลัตช์ให้สุดเหยียบคลัตช์เดี๋ยวรถดับ
อ๋อเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์แล้วก็เบรก
นั่นแหละแล้วก็กลับเข้ามาเกียร์ว่าง
อ๋อ ว่างไปทางไหน
นี่คือดันมางี้ตรงนี้อยู่ตรงนี้คือเกียร์ว่าง
อ๋ออยู่ตรงกลางนี้
แล้วก็ปล่อยคลัตช์ได้
เขาปล่อยคลัตช์ได้อ๋อ
เนี่ยคือรถจะไม่ดับแล้ว ยากไหม
ยากอยู่
ไม่ยากหรอก
เฮ้ยเขาจะขับไม่ได้แน่เลยเวลาขับไม่ได้เขาต้องหนีเธอเที่ยวไม่ได้
ขับได้ดิขับได้ เดี๋ยวกูถีบเลย
<laughs>
กูให้เป็นรถเพื่อมีอะไรมึงจะหนีกูเที่ยวเดี๋ยวมึงโดนโอเคทีนี้เริ่มใหม่เหมือนเดิมเหยียบคลัตช์
มันเหยียบคลัตช์ให้สุดเข้าเกียร์
เข้าเกียร์เข้าเกียร์ เกียร์หนึ่งไปไหนเกียร์หนึ่ง
อะไรเกียร์หนึ่งนี่แล้วก็ข้างหน้า
แล้วก็ เวลาเกียร์หนึ่งนี่ดันมางี้
ดันนี้
ซ้ายสุดแล้วก็โดนหน้า
เดินหน้า
โอเค
อันนี้เกียร์หนึ่งแล้ว
แล้วค่อยๆปล่อยเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้ โอ้ย จะเซิร์ฟอีก โอเคแล้วทีนี้เลี้ย
เลี้ยว
วซ้ายหมุนพวงมาลัยซ้ายสุดหมุนพวงมาลัยซ้ายสุด
ซ้ายยังเนี่ย
หมุนเยอะๆดิหมุนเลยหมุนเร็วๆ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 
อ๋อ
หมุนเร็วๆ
หมุนสุดแล้วเนี่ย
แล้วก็ค
แล้วก็ค่อยปล่อยเหรอ่
อยๆปล่อย
แล้วปล่อยถึงไหนอะ
มึงก็ปล่อยให้รถตรงนี่
อ๋อเมื่อกี้ตรงยังเนี่ย
ตรงนี่นี่
อ๋อนี่คือตรง
นี่ตรง
มาเร็ว
ทีนี้เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์สองเฮ้ย
แป๊บนึงแล้วมึงใจเย็นดิกำลังไอ้นี่อยู่กำลัง
เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์
เข้าเกียร์สองเกียร์สองก็นี่ซ้ายสุดแล้วก็ดันลง
เข้าเกียร์สอง ไงต่อวะ ดันลงแค่นี้
แล้วก็กดคันเร่งกดคันเร่งให้รถออกตัวไปโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่าด่าเด้
เฮ้ย
อ๋อเวลาเหยียบเบรกทุกครั้งต้องไอ้นี่ด้วย
ต้องเหยียบคลัตช์เพราะไม่งั้นเดี๋ยวรถมันจะดับ
เวลาเหยียบเบรกอ๋ออันนี้เบรกก่อนอ่ะ
โอเค แล้วเข้าเกียร์ว่าง
แล้วก็แค่เกียร์ว่างอยู่อย่างงี้ตรงกลาง
เกียร์ว่างตรงกลางเวลาตรงกลางมันจะขยับซ้ายขวาได้
อ๋อตรงกลางนี้ อ๋อถ้าไม่ตรงกลางขยับอันนี้คือเกียร์ว่างแล้วนะ
อันนี้คือเกียร์ว่างแล้วเนี่ย
โอเคอ๋อ
โอเค โอเคเดี๋ยวทีนี้บอมจะไม่บอกแล้วนะคือจะให้ขับเองแล้วก็เลี้ยวเองแล้วนะ ขับแค่เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองโอเคป่ะ
โอเคเกียร์ไหนเนี่ย
อันนี้เกียร์ว่างเกียร์หนึ่ง
เกียร์ว่าง นี่เกียร์หนึ่ง
แล้วก็เลี้ยวคันเร่งไป เอาดิเอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ย
เหี้ยกูบอกอย่าพูดมึงอย่าพูดดิเงียบ
เอ้ย แล้วก็เลี้ยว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 ซ้ายสุดบิดไวๆดิ โอ้ เก่ง
เดี๋ยวกูจะพามันขึ้น
เนี่ยทุกคนต้องบอกเลยที่รถมันกระฮือฮืออย่างเงี้ยคือคันเร่งมันไวนะเว้ย พอรถมันทำมามันแต่งมาทุกคน ยังไงก็ได้แล้วนี่หว่า
เออ
ก็เก่งนี่หว่า
เธอแบบไม่ต้องบอกเรา
งี้ก็ส่งซ้อมไม่ง้อผัวดิ
เฮ้ยเธออย่าพูดมากเด้ เวลาชอบพูดมากว่ะ
<laughs> เลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวชนกำแพงเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
รู้แล้วยังไม่ชนไอเวนมึงอย่าพูดมากเดี๋ยวกูพาดิฟเลย
ไป รถกู เอ้ยเธอค่อยๆขับ มัน <laughs> เข้าอ่ะ
เฮ้ยเราก็ต้องเวลาเหยียบต้องทำอะไรนะ
เวลาเข้าเกียร์สองก็เหยียบคลัตช์เวลาเหยียบเบรกต้องเหยียบคลัตช์
เบรกอะ เหยียบคลัตช์แล้วก็เบรก
แล้วก็ไปเกียร์ว่าง เย็ด
เนี่ยแกว่างแล้ว
ได้แล้ว ได้ไหมเขาว่าเธอได้นะ เนี่ยใครบอกว่าขับสอนแฟนขับรถแล้วทะเลาะกันวะไม่เห็นทะเลาะเลยจริงว่าที่รัก โอเคมาเดี๋ยวทีนี้มาเริ่มให้เธอขับเองแล้วมึงถอดไมค์ทำไมเนี่ย
อ้าวเหี้ยหล่นอะไร
โอ
เฮ้ยเรากัน
้ กูจะบอกครั้งสุดท้ายนะกูจะไม่บอกแล้วนะที่รักเอาเริ่มเข้าเกียร์
เข้าเกียร์ต้องเหยียบคลัตช์อึ๊บ
เข้าเกียร์
เข้าเกียร์หนึ่งคือยังไงวะ
โอ้มึงจำไม่ได้อะ ไม่ไหวกับมึงแล้วนะเว้ยกูสอนกี่รอบแล้วเนี่ย
เอาใหม่อ่ะนี่ยกซ้ายตรงขึ้น โอ้ ไอ้เหี้ย
มึงจะขับไหมรถแบบมึงจะขับไหมมึงจะขับไหม
เจ๊หนึ่ง เจ๊หนึ่งอันนี้นี่
เออ
เออกูถูกแล้ว
ควายเอ้าค่อยๆปล่อยไป
ค่อยปล่อยค่อยค่อยค่อยปล่อยค่อยค่อยปล่อย โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เอามึงจะเบิ้ลทำไมล่ะโอ๊ยที่รักไอ้ ขับดีๆดิวะ
มึงเงียบปากเนี่ย กูจะพามึงเข้ากำแพง
โอ้ยอย่าขับดีๆเอา
อยู่เฉยอยู่เฉยเงียบเงียบปากเงียบปากขอร้อง
อยู่เฉย ไม่เอาเอ้ยมึงขับค่อยๆขับดีเข้าเกียร์สองได้แล้ว เอาเข้าดิเกียร์สองอะอ่ะยัง
อย่าเพิ่งมึง
เข้าเกียร์สอง
เกียร์ของต้องเหยียบคลัตช์ก่อน
เออแล้วเข้า
ยกข้างล่าง
เออ
เกียร์ของมันต้องแรงวะ
เลี้ยวดิเลี้ยวดิเลี้ยวดิก็ชนกำแพงเลยอยู่
ไอ้ เงียบปาก มึงเงียบปากเด้
ลงรถกูไปปะไอ้เชี่ยนี่ไม่ไหวกับมึงแล้วนะ เออไปขี่ไปวนมาอีกรอบนึงมึงเลี้ยวสิ
เลี้ยวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ด่าใครเดี๋ยวซัดหน้าให้
กูเลี้ยวอยู่ อย่าให้โมโห
เออขับไปขับไปมึงขับดีๆดิวะค่อยๆขับแหมเพิ่งเป็นนี่เห้าใหญ่เลยมึงจะรีบไปไหนเนี่ยฮะเฮ้ยเดี๋ยวชน
กูบอกให้มึงเงียบปาก
มึ
ทุกคนกูรู้แล้วที่มันทะเลาะกันไอ้เนี่ยไอ้ตัวคนสอนเนี่ยเงียบไม่เงียบปาก
งอะขับไม่ดีอะสอนไม่รู้จักควางเลยอีขวางไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย บอกให้ขับดๆ
เหยียีบตะเหยียบคลัตช์เบรก
เอ อเบรกเอ
เกียร์ว่างก่อน
อขับเป็นไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยมึงอยากขับไหม ฮะ เวลาสอนอะ
กูบอกให้มึงเงียบ โอ๊ยรำคาญมึงอะ มึงขับแม่งคนเดียวกูไม่ขับแล้ว
อะไร เฮ้ยมึงจะไปไหนเอามึงไม่ขับแล้วไง
กูไม่ขับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่ อะไรวะเฮ้ยไปไหนเล่า โอ้ย
อยู่เฉย
อี
นี่สอนให้เงียบปากบ้างเงียบปากมั่ง
เอ้ย ดีบทำไมแหมรถก็รถกูกูจะสอนเอาแล้วจะไปไหน ไปไหนเอาไปแล้วไปแล้วเอากูเหลือกูคนเดียวแล้วทีนี้เสยผมด้วยเออคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตามก่อนบ๊ายบาย